สวัสดีครับท่านฟังครับสวัสดีกับผมดรชาลอนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับ ในช่วงของการคุยกฎหมาย กับผมดรชานะครับ เช่นนี้นะร่วมโดเนท ช่องดรชาด้วยกันไม่กดข้ามโฆษณาจนเร็วเกินไป วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็ยังอยู่ในประเด็นเรื่องของ ผลคดีต่อเนื่องของผู้กำกับโจ้กับพวกอีกเจ็ดคน หลังจากที่นะครับถูกกล่าวหาเรื่องของคดีอาญา นะครับ ตามที่ที่เป็นข่าว วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็ ผลทางวินัยคดีวินัยนะครับ ก็จำเป็นจะต้องมีการ ดำเนินการต่อ การดำเนินคดีวินัยครับท่านผู้ฟังเมื่อข้าราชการผู้นั้นเนี่ยถูกกล่าวหาหรือกระทำความผิดอาญา นะครับก็จะมีการ ดำเนินคดีวินัย ควบคู่กันไป ซึ่งตามพรบตำรวจแห่งชาติ นะครับมาตราที่เจ็ดสิบเก้า ก็จะเป็นเรื่องของวินัยอย่างร้ายแรง ซึ่งมีอยู่เจ็ดอนุ นะฮะ ในกรณีของผู้กำกับโจ้กับพวกทั้งเจ็ดคนนะครับก็ถูกกล่าวหานะฮะว่า กระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงคือร่วมกันทำร้ายร่างกายนายจิรพงษ์ธนพัฒน์ ผู้ต้องหาคดียาเสพติดเพื่อ เรียกรับ เงินจำนวนสองล้านบาท จนเป็นเหตุให้นายจิรพล เสียชีวิตและ อ้างเหตุว่าผู้ต้องหา เสพยาเกินขนาด และต่อมาถูกดำเนินคดีอาญาในศาลจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งศาลนั้น ได้ อนุมัติให้ออกหมายจับในความผิดดังกล่าว ฐานเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ใดผู้หนึ่ง ร่วมกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใด ไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใดโดยใช้กำลังประทุษร้าย และร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือ กระทำโดยการทารุณโหดร้าย อันเป็นการกระทำผิดวินัยตามพรบตำรวจแห่งชาติมาตราที่เจ็ดสิบเก้า ซึ่ง มีโทษถึงไล่ออกรวมทั้งสิ้นเจ็ดนาย โดยทางผู้กำกับโจ้และพวกได้ให้การปฏิเสธต่อ ตลอดข้อกล่าวหาและยังไม่ขอแจ้งรายละเอียดในการปฏิเสธในขณะนี้ เพื่อรอพบทนายความก่อนแล้วจึง มีการจะให้การเพิ่มเติมในภายหลัง ภายหลังจากที่ มีการแจ้งข้อกล่าวหาและก็สอบปากคำ นะครับซึ่งการสอบปากคำนั้นไม่คณะกรรมการนั้นไม่สามารถที่จะ เดินทางเข้าไปสอบปากคำในเรือนจำได้ เพราะมีมาตรการเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดเรื่องของโควิด จึงได้มีการต่อสายทาง video conference นะครับโดยการแจ้งข้อกล่าวหาสสสองให้กับทางด้านของผู้กำกับโจ้กับพวกเจ็ดคนรับทราบ ว่าตอนนี้มีการตั้ง กรรมการ นะครับสอบสวนความรับผิด ทางวินัยอย่างร้ายแรง นะครับเรียบร้อยแล้ว ก็ มีการปฏิเสธและก็ดำเนินการตามขั้นตอนของ วินัยต่อไป คดีอาญากับคดีวินัยเกี่ยวเนื่องกันอย่างไรหรือไม่ โดยหลักแล้วท่านผู้ฟังครับโดยหลักแล้วนี่นะแนวคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดนี่วางไว้สองแนว คดีอาญากับคดีวินัย เป็นคนละอย่างกัน สามารถดำเนินการได้ โดยไม่ต้องรอผลคดีอาญาพูดง่ายๆคือคดีวินัย ดำเนินการได้ ไม่ต้องรอผลคดีอาญา แต่อีกแนวทางคำวินิจฉัยหนึ่งของศาลปกครองสูงสุด วางเอาว่า เมื่อคดีอาญากับคดีวินัย เกี่ยวเนื่องกัน ดังนั้นความสัมพันธ์ข้อเท็จจริงที่เกี่ยวเนื่องกัน การจะจะทำคำสั่งทางปกครองหรือคำสั่ง ไล่ออก นะ ประการใด ต้องรอผลข้อเท็จจริงจากคดีอาญาด้วย นะดังนั้นในยะของการพิจารณาเนี่ยมันจะมีสองแนวทางแต่จะมีข้อพิเศษหรือข้อแตกต่างกัน นะครับก็คือเรื่องของถ้าข้อเท็จจริงนั้นเป็นข้อเท็จจริงเดียวกันไม่สามารถแยกออกจากคดีวินัยและ คดีอาญาได้ อันนี้ต้องฟังนี่ต้องรอผลคดีนะครับ สอง ถ้าข้อเท็จจริง กับ ในคดีอาญาและคดีวินัยนั้นสามารถแยกจากกันได้ก็ไม่ต้องรอผลคดีอาญาดำเนินการได้เลย ในกรณีของ ผู้กำกับโจ้กับพวกเจ็ดคน ถือว่าเป็นความผิดประจักษ์ นะเป็นการกระทำนะครับที่เข้าข่ายวินัยอย่างร้ายแรง นะครับดังนั้นแต่เพื่อความรอบคอบของการดำเนินการทางวินัย จึงจำเป็นจะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหา ครับและให้ทางด้านของผู้กำกับโจ้กับ พวกอีกเจ็ดคนนั้น นะครับได้แก้ต่างกันไป เพื่อให้ความเป็นธรรมนั้น ได้ รับความเสมอหน้าที่ไหนเสมอภาคเช่นเดียวกันนะครับโอเคก็ต้องติดตามดูนะครับว่า เอ่อหลังจากที่ คณะกรรมการชุดของพลตำรวจโทสราวุธนะครับได้ขึ้นรถยนต์ตู้ออกจากเรือนจำไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่กองร้อยตชดที่สามสิบเอ็ดกลับกรุงเทพโดยทันที โดยไม่ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวแต่อย่างใด ก็ มันมีเหตุผลนะครับที่ไม่สามารถที่จะเข้าร่วมหรือเข้าไปสอบปากคำในเรือนจำได้นะครับต้องใช้ระบบเรื่องของ video conference คดีวินัยนะครับก็เป็นคดีที่ต้องติดตามดูนะครับ ก็หลังจากที่ นะครับมีการตั้งกรรมการแล้ว คำสั่งที่ตามมาก็คือคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน นะครับก็ ติดตามดูนะครับคดีนี้ทั้งคดีวินัยและคดีอาญานะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง คดีอาญาก็น่าสนใจ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่ากันนะครับเรื่องของคดีอาญามันมีผลที่จะชี้เป็นชี้ตายเรื่องของ เอ่อ ผลชันสูตร ผลชันสูตรจะเป็น เหมือนกับจิ๊กซอว์ที่สำคัญที่จะคลายเป้า นะครับว่า ที่มาที่ไปของสตอรี่เรื่องของเอ่อ เอ่อเรื่องราวทั้งหลายที่เป็นอย่างไร นะครับก็ ต้องติดตามกันนะครับกับช่อง ดรชาลอไลท์และ ดร Dr.PRACHCHA KRAMONNITITAM นะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ย้ำเตือนครับ แต่ชาลอ ไอ้หนุ่มหน้ามน คน ประโคนใจ น้ำใจงามน้ำไพเราะ เฉพาะดรชา ชาลอชา ดรชาลอชา ชาลอชา ดรชาลอชา เส้นทางชีวิต สังเวยลิขิตมา สู้กับโชคชะตา สมญานามตามลำเลือ เรื่องราวดีๆ ให้น้องพี่ได้ปรึกษา ทางด้านกฎหมายวิชา ใครอย่ามาเอาเปรียบเรา ชาลอชา ดรชาลอชา ชาลอชา ดรชาลอชา ไอ้หนุ่มหน้ามน คน อีสานใไม่เคยทอดทิ้งใคร จำชื่อผมไว้ดรชาลอ ชาลอชาลอดรชาลอชาลอดรชาลอชา ชาลอชา ดรชาลอชา ชาลอชา ดรชาลอ ชา